สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำนะคะ การออกกำลังกายในตอนเช้าของผู้สูงอายุนะคะ ถ้าหากว่า ผู้สูงอายุตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้รับการออกกำลังกายเนาะ การออกกำลังกายมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดอีกอย่างหนึ่งนะ ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายในท่านอนนะคะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้ว มุกทำคลิปยืดเหยียดไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีท่าไหนบ้าง เป็นท่าง่ายๆนะคะ ที่หลายๆท่านนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามานอนหงาย จึ๊บ ท่าแรกนะคะ ให้นอนหงายนะคะ แขนลากไปกับเตียงแบบนี้นะคะ ชิดตัวแบบนี้เนาะ มือตั้งขึ้นปุ๊บ ยกแขนขึ้น แบบนี้นั่นเองนะคะ ขึ้นลงสัก10ทีก่อน 1 ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยทำนะคะ ขึ้นลงแบบนี้เนาะ หรือสามารถทำร่วมกับการหายใจได้นั่นเองนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นให้สุดปอดเนาะ หายใจออก ค่อยๆเป่าลมออกทางปากนะคะ เอาแขนลงนั่นเองนะคะ ทำสัก10ทีก่อนนะ ช่วงแรกนะคะ ขึ้นลงไปพร้อมกับมุกเลยนะ ลงค่ะ 5 ขึ้น 6 ใครเก่งแล้วบ้าง มา ถ้าใครเก่งแล้วบ้าง ขวดน้ำได้เลยค่ะ ขึ้นไปเลย ต่อเลยค่ะ 7 สามารถทำพร้อมกัน2ข้างเนาะ วันนี้มุกมีขวดเดียวมานะคะ โอเค 8 9 10 พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งเนาะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่าให้เราสตาร์ทท่านี้เลย เริ่มต้นท่านี้นะคะ จากนั้นค่อยๆกางแขนออกนะ สามารถทำร่วมกับการหายใจได้ กางออกหายใจเข้า หุบเข้าหายใจออกให้สุดเลย เข้า ออกเป็น2 ใครเก่งแล้วเพิ่มน้ำหนักหน่อยค่ะ ไป 3 4 เข้าให้สุด ออก 5 เข้า ออก 6 เข้า ออก 7 เข้า ออก 8 เข้า ออก 9 เข้า ออก 10 เยี่ยมมากเลย เก่งกันทุกคนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ตั้งศอกเข้าแบบนี้ แขนชิดกับลำตัว กางแขนออกแบบนี้นั่นเองนะคะ ให้เท่าที่ได้เนาะ บางท่านท่านี้จะติดนะ ให้ทำเท่าที่ไหวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ท่าต่อไปขึ้นเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค พักก่อนนะคะ หวังว่าท่าที่ให้ไปนะคะ จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเก่งขึ้นแล้วนะคะ ก็ทำท่าละ 15-20 ครั้งได้เลยเนาะ เพื่อให้เป็นการกระตุ้นนะคะกำลังกล้ามเนื้อก่อนที่จะออกมาจากบนเตียงนะคะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่ามากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราขยับร่างกายเนาะก็เหมือนทำให้การไหลเวียนของเลือดของเราเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปมุกจะมาแนะนำท่าอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย